สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน พามาเบิ่งเชอร์รี่จ้ะ เชอร์รี่อะไร ชอสแบร์ ปีนี้บ่ค่อยดกดอกจ้า ปีนี้แล้งแล้ง สองเดือนกว่าฝนตกเที่ยเดียว ตกเที่ยเดียวก็ตกมื้อเดียวตกกับ ตกแบบจั่งใดดอก แต่ก็พาเชอร์รี่ ชอสแบร์มันก็บ่ค่อยดกดอกปีนี้ แต่ว่ามันก็พอมีเก็บอยู่จ้านี่ มันกำลังสิสุก สีแดง โอ้ย พู้นล่ะ อุ้ยร่วง อันปีนี้ ปีนี้คุมเน็ต ไอ้ คุมตะข่ายอยู่จ้า แต่ว่า คุมตะข่ายแต่ว่าบ่ได้คุมทั่วถึง คุมตะข่ายแต่บ่ได้คุมทั่วถึง นกก็มาจิกกินนำล่ะจ้ะนี่ เดี๋ยวมัน มัน มันสุกแล้วมันสิเป็นลูก ลูกออกสี โอ้ยร่วงอีกแล้ว ลูกฉ่ำๆจ้ะ ออกฉ่ำๆสีม่วงๆ ปีนี้บ่ค่อยดกดอก แต่ว่าก็มีให้เก็บอยู่จ้า โอ้ย มันอยู่สูงสูง ตะข่ายล้อมไว้ก็บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ล้อมไว้หลายดอก ล้อมไว้ห่างๆ ลูกมันยัง ยังแดงแดงอยู่จ้า มันยังบ่ทันออกสี อันแบบม่วงปานใด ออกสี เขาเอิ้นหยังวะ บ้านเราสีหยังวะ ซิมเบิ่งแล้วมันยังเปรี้ยวอยู่ มันยังบ่ทันหวานจ้า ตะข่ายก็ ตะข่ายก็คลุมบ่หมด อยู่ข้างบนนกจิกกินเต็มอยู่ เพราะว่ามันปีนขึ้นไปบ่ถึง ปีนขึ้นไปไม่ถึง ใบมันก็สิปกมันไว้นี่จ้ะ อืม มันยัง หน่วยสี เอ้ย จักหน่อย รออีก ถึงอาทิตย์นี้ละวะ ถึงอาทิตย์ดีก็สิได้เก็บแล้วล่ะ เบิ่งทรง นี่ล้อมตะข่ายไว้จั่งซี้ล่ะจ้า ข้างบน ข้างบนนกมาจิกกินไป อืม เหลือนกก็จั่งว่าเราได้กินพู้นล่ะวะ แต่ว่ามันก็ยังมีเหลือแบบ มันก็ บ่อนดกบ่อนบ่ดกจ้า เหลือนกอยู่ มันสิมืดมืดแหน่เด้อจ้านะ มันย้อนแสง ลูกก็สิประมาณนั้นล่ะ ใบมัน ใบมันปิดไว้ ใบมันปิด เหลือนกก็ดีใจแล้ว พูดถึงว่าคิดว่ามันบ่ดก มันก็ดกอยู่เดะล่ะพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าใบมันปิด มันก็สิ ใบมันปิดนี่จ้ะ เบิ่งอันนั้นก็นกจิกกินจนว่า มันย้อนแสงมันก็สิเป็นมืดมืดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ย้อนแสง โอเคเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ล่ะจ้า